ครับตอนนี้หลวงปู่น่าจะเข้าแล้วฮะ โอ้ จีวรเมื่อกี้อยู่สูง5 เมตรฮะ ตอนนี้ลงอยู่กับพื้นแล้ว น่าจะเข้าแล้ว เห็นเดินแวบๆเมื่อกี้ จับตามองอยู่ นี่ฮะ หลวงปู่เข้าแล้วครับ โอ้ยดูเอา ท่านจ้องดวงอาทิตย์ นี่ครับหลวงปู่สวงเข้าเลย นี่ฮะ นี่ฮะนั่งจ้องดวงอาทิตย์ฮะ เนี่ย ลูกศิษย์กับพี่หนุ่มกำลังวิ่งตามมา มาถึงแล้ว นี่ หลวงปู่สวงนั่งจ้องดวงอาทิตย์ เอาหอบ กันละ
มาว้าว ว้ายหลวงปู่เอาตากแดดเลยนะ
นี่ครับของแท้ นี่ของแท้เข้านะ ร่างทรงไหนก็ทำไม่ได้ นั่งจ้องดวงอาทิตย์
ดูแต่ว่า ไม่เอาเอ็มร้อยมาถือ
นี่ นนผมถือน้ำมาขวดหนึ่ง
ถาม
ที่จริงเรานัดกันที่กระท่อมที่ กุขันนะ แต่ร่างทรงกลับ อยู่ๆขับรถมานี่เราเลยตามมา แล้วก็คาดว่าจะเข้าจริงฮะ นี่ฮะ
ดีบ่อยหลวงปู่เนี่ยดูเอา
เอาหลวงปู่
โอ้
เอามันกระดาวเอา น้ำหนักรักเรา
ลุงศิษย์ถามว่า หลวงพ่อร้อนไหม
เรามันกระดาวเลย เนี่ย
หนาวไหม เฉย
เนี่ยบอก ไปคือ
ตะวันดูอะไรดูตะวัน
อะไร
นั่งดูตะวัน
ตะวัน ง่ายยิ่งหน้าเราง่ายประมาณ โมง
เวลาเท่าไหร่พี่น้อง
2 โมง 3:15
หักออกสัก2 นาทีช่วงเมื่อกี้ ว่าเห็นพี่หนุ่นนั่งจ้องอยู่นะผมก็เลยสบายใจไม่นั่นหันมาอีกทีเอ้า
นี่ไอ้บ่ายสองบ่ายสองตอนนี้มัน บ่ายสองไปถึง13 นาที
ก็ประมาณบ่าย 2:10
โอ้
ตัวนี้คือตัวน้อยเลย
ถอดเสื้อละ นี่ฮะ ภาพบรรยากาศสดๆนะฮะ หลวงปู่สวงเข้าทรง เข้าประทับร่าง นี่ครับ นั่งจ้องดวงอาทิตย์ฮะ นะครับนี่คือของแท้การเข้าของแท้ครับ นี่เข้ามาให้ผมถ่ายรูปนะฮะถ่ายวิดีโอนะฮะ อันนี้ท่านเลือกนะครับ
รอดจ้า
นี่ฮะ นี่ฮะเทพเทวดาผู้ไม่รู้จักรุ่นร้อนรุ่นหนาว นี่
เอา
บอก
ทูบ
แต่หนูร้อนหนีอยู่ร่ม
เจ้าเตรงทูบเตรงเรียบตรง เมียนบาดประเตร เมียนอยู่เตรโลกโร
ดูตะวัน จะให้ดูตะวัน
เมยเราจะเอามือนุ้ยมือไม่มือมันเกิดพนิกยมมือมันเกิดเลย
มือ
อ้อยมือบ่
ฉลองปีเก่าปู่เอ้ยปีใหม่เนี่ยไม่มีเงินทำบุญแล้ว
ให้ดูตะวันชี้ให้ดูตะวันแล้วใครจะจ้องตะวันได้ล่ะ
ปีใหม่
เดี๋ยวผมจะหันจ้องไปให้ท่านจ้องนะว่าแดดยังไงฮะ เนี่ยแดดอย่างนี้ฮะท่านผู้ชม เนี่ยท่านจ้องนะฮะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2กว่าเนี่ยแดดแล้วมันเมฆไม่มีนะฮะเนี่ยเมฆหางครับ นี่จ้องฮะ นี่ครับร่างทรงไหนที่ว่าท่านหลวงปู่เข้าจริงเนี่ยนี่คือแบบนี้ทำแบบนี้ได้ นี่เอาเลยฮะผมเชื่อ นะฮะแม้จะหรี่ตาก็ลองดูฮะ นี่คือของแท้ นะครับแล้วจะไม่ค่อยพูดนะของแท้ไม่ค่อยพูด
คือหลวงปู่ไม่พูดอยู่แล้ว
ถามไม่ตอบไม่พูดนะฮะ นี่ครับของแท้
ร้อนขนาดตะหนูยังลบร้อน
คือที่หลวงปู่เลือกผมให้มาได้มีโอกาสถ่ายท่านเนี่ย ท่านต้องการถ่ายทอดเรื่องนี้นะฮะ อันนี้คือผมสัมผัสมาด้วยว่า ไม่รู้ว่าอยู่ๆรู้มาว่าท่านต้องการให้เห็นว่า ของแท้เป็นยังไง นะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ นี่นะก็คือให้ท่านเห็นกับตาของท่านเองครับนะ นี่ครับผู้ที่ ศรัทธาหลวงปู่ หมอนวดก็กลางแดดเหมือนกันในงานนี้เอา <laughs> เอาเลย หลวงปู่ไม่ร้อนเราก็ไม่ร้อนเหมือนกันแหละเอาสู้
ตะไคร้เราก็ดาวเฮ้ยเรา
ไอ้
ไทยตะนนลบตะ
แต่สิทธิ์เป็นห่วงร่างว่า ไอ้ร่างร้อน <laughs> หลวงปู่ หลวงปู่ไม่ร้อนแต่ร่างร้อน
ตะไคร้ตะนนกระทรวมตะ
ร่างชื่อตะไพ ร้านร่างก็อยู่ในรถด้วยนะ
ใช่
ไม่มีใครมานะ
มาไม่ออกอะไร
นู่นนะ แต่มีขนมมีน้ำให้กินแล้วอยู่นั่น
หลวงปู่เอ้ยขอเลขทมวันที่30นี่ รางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย วันชนิด
ฉลองปีใหม่อ่ะ
หลังปีใหม่ตรงท้ายปีเก่า
เออส่งท้ายปีเก่าจะได้มีเงินทำบุญตามหาหลวงปู่มีเงินเติมน้ำมันเลย
เราเอาทางไงเลขมวยบ่ ถามว่า ตะวันเนี่ย เลขหนึ่งแล้วหลวงปู่เงียบไม่มีสัญญาณตอบรับ
โอ้ พระอาทิตย์
นะฮะนี่
บ่ายสอง
เอ้ย
นะฮะตรงนี้คือจุดที่เรามัดไอ้จีวรของท่านเมื่อวานนะฮะที่ เนี่ยที่ถ่ายเมื่อวานฮะ นี่ท่านมาถึงเนี่ยผมเมื่อกี้ผมเห็นไอ้นี่แต่ก่อนอยู่ข้างบนสูงแล้วท่านดึงลงมาฮะ
นี่
เลยมั่นใจว่าเข้าพักก็วิ่งมา ละ โอ้
โอ้ยขอเหล็กผมมาเนี่ย
อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกนะว่าร่างเขาก็สักเยอะนะฮะ
เอา
โอ้ นั่งจ้องโอ้มีความสุขไม่ใช่ดวงจันทร์นะฮะหลวงปู่
เอา
เจ้าเดิมคนเดิมตำราเดิม
โอกาสคนเจ้าบ้านนี่แหละติดตามคนเจ้ายุ่มเยอะบ้านนะหรือเอา
วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม
โอกาส
2563 เวลาบ่าย 2:15 นาทีนะฮะ
คนเจ้านับ
ตอนนี้ก็น่าจะ18 กับ 20 นาทีละ
ตามคนเอา อนุโมทนาคนเจ้าฟัง
ขอหวยตามเดิมลุงสิทธิ์คอยดูว่าจะเป็นยังไงนะ
เอา
เดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำไม่มีกองไฟแล้ว
งวดที่แล้วเอาเลขที่หน้าผากผมไปซื้อ07ฮะออก70ซื้อ10ใบด้วยเลย
เอ้ย ขอส้มปักเบิ้ง ขอส้มปักวันที่30เนี่ย จะทำบุญทำ
ทำบุญทำทานฉลองปีใหม่เอา
มีเงิน ฉลองปีใหม่
โอกาส